นี่ สวัสดีครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีอะไรมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ สิ่งนั้นก็คือนี่เลยนะครับ นั่นคือเป็นกล่องพัสดุกล่องใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเป็นกล่องที่ผมได้มาจากการ F ในไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างมารับชมกันเลยครับ แกะสดๆเลยนะครับ อันนี้ ว้าว ว้าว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  มีอะไรบ้างครับ เปิดมาก็คือมีขนมนะครับ ว้าว นี่ขนมขนมขนม เป็นล็อตของวันที่ 11 เดือน 3 นะครับ ต่อไปมีอะไรครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวไว้ค่อยดูนะครับว่าคืออะไรนะครับตัวนี้ครับ นี่ กระชิบมากๆครับ นี่อันนี้คือได้มาจากของคุณแก้วนะครับ คุณแก้ว มือลุ้นนั่นเองนะครับ ที่ผมลงในช่องบ่อยๆนะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับ ว้าว โอเค อันนี้คือการ์ดใบเอ็นทั้งหมดนะครับ ของ Masked Rider ครับ นะครับ ที่แกะได้ในไลฟ์สดนะครับ จะเยอะไปไหนเนี่ย จะเยอะไปไหนครับ จะเยอะไปไหนครับ มาดูกันกับ ชุดแรกครับ นี่ เป็นใบ RS นะครับ ลายกระจกนะครับ อันนี้ ก็คือเป็น Rider J นะครับ อันนี้เป็นเม็ดฝนนะครับ X กระจกนะครับ Black RX Super One กระจกนะครับ อันนี้ Robo Rider นะครับ กระจกนะครับ Black RX กระจก V1 นะครับ เม็ดฝนครับ สวยมากครับ อันนี้ก็เป็น Bio นะครับ แต่เป็นลายเม็ดฝนนะครับ RRS Amazon นะครับ Amazon นะครับ หรือ Amazon นั่นเองนะครับ เม็ดฝนครับ สวยครับ Black RX มาอีกแล้วนะครับ เป็นลายกระจกนะครับ อันนี้เป็น V2 ลายกระจกนะครับ X นะครับ เป็นลายกระจกครับ สวยครับ เท่ครับ นี่ใบนี้ด้วยได้ด้วยนะครับ V1O นะครับ ลายกระจก RX นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับ Black RX มาอีกแล้วนะครับ เป็นลายกระจกนะครับ และมาดูใบทองครับ ว้าว ใบทอง อันนี้เป็น อะไรเอ่ย Robo Rider นะครับเป็น TR ใบทองใบแรกเลยนะครับที่เห็นในคลิปนี้ ต่อไปใบนี้ครับว้าวใบนี้เป็นลายเม็ดฝนนะครับ เป็น Stalker นะครับ ลายเม็ดฝนนะครับนี่ ลายนี้หายากมากครับ สวยครับ ต่อไป ว้าว เป็น SR นะครับ SR Moon นั่นเองนะครับ Shadow Moon นะครับ ว้าวเป็นลาย Prism นะครับต่อไปเป็น Super One นะครับ TR Super One สุดยอดเลยและใบนี้ครับว้าว อันนี้เป็น Rider Man นะครับเป็นลาย ทอง TR นั่นเองนะครับโอ้โหได้ทองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคและนี่คือทั้งหมดนะครับในส่วนของการรีวิวกล่องพัสดุ นะครับของการ์ด Masked Rider ครับแต่นี่นะครับมีเซอร์ไพรส์อีกครับคือกล่องนี้ครับ กล่องนี้ก็คือเนื่องจากมีการ F การ์ดตรงนี้นะครับครบ 25 แพ็คนะครับก็จะได้ชุดนี้ครับชุดนี้เลย เป็นโมเดลนั่นเองนะครับเป็นโมเดลนะแต่ว่าอันนี้สิ่งที่ผมได้คือโมเดลอะไรนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วคือเป็นโมเดล Avenger ของ Ant-Man นั่นเองใช่ไหม มาดูตัวจริงกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว้าว สวยงามครับสวยงามมากๆเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเหรอ ลองแกะเลยดีไหมแกะยังไงเอ่ย แกะยังไงเอ่ยโอ้โหตรงนี้มีการซีลไว้ด้วยครับ ซีลไว้ด้วย ซีลไว้ด้วย มา แล้ว โอ้มีชุดนี้ด้วยครับ มีชุดนี้ด้วย ว้าวสวยงาม แล้วก็มีด้านนี้ด้วยครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าวสวยงามครับสวยงาม ตอนแรกว่าจะเอา ไอรอนแมนนะครับแต่ว่าไม่มีนะครับไม่มี เพราะปกติจะชอบไอรอนแมนอยู่แล้วนะครับ ว้าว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  นี่นะครับ อะไรเอ่ย Avenger Endgame นะครับ Ant-Man